ไปสแกนนิ้วกลับบ้านแล้วแจ้งมบอก
ไม่ขายมัน
เอาเอ้ยจับ
ตรงนี้เป็นมิเตอร์ ไม่ใช่ มันลุกตรงมิเตอร์
ใช่
ตรงมิเตอร์
ตกมันไหลลงไปน้ำแล้วมันตกลงมามันแล้วหนูไปเขาหนูก็สงสัย
ล็อกหนึ่ง เอาอย่างนี้ดีกว่าพี่เรื่องรายละเอียดทั้งหมดนะพี่นะ ผมจะพี่ต้องไปเช็คที่รถไฟผมให้ได้แค่เบื้องต้นนะครับ ครับ081ครับ 795
คิดว่าเป็นอะไร
ควันกลิ่นเนี่ย
ครับผม
กลิ่นมาจากไหนกลิ่นเนี่ย
ครับ
แล้วเอ้ยเข้ามาดู
ผมก็ได้กลิ่นผมก็ได้ว่าผมมองซ้ายมองขวาผมมองเขาผมควันมันขึ้น
ควันขึ้นหลังคา
ครับผมบอกเพื่อนไฟไหม้ไฟไหม้ ผมก็แจ้ง แรกมันไหม้หน่อยเดียว
เข้ามาดูไหม
เข้ามาอยู่ตรงนี้
เห็นควัน เห็นคนไหม
ไม่เห็น
คนวิ่งเข้าออกไหม
ไม่มี
มีตัวอะไรอย่างเงี้ยไม่มีคนมี
ไม่มี
แน่ใจนะ
ครับ
ไม่ใช่ว่ามีใครวิ่งหนีออกไปนะ
ไม่มี ตอนที่ผมปล่อยแถวมาเนี่ยผมไม่ควันมันขึ้น
ตอนนี้เข้ามาดูเนี่ยไม่มีคนเลยใช่ไหม
ไม่มี
มีแต่ควัน
ครับ
แล้วไปบอกใคร
ผมก็เรียกรถไฟรถไฟ
แต่เราก็ยังอยู่ตรงนี้ใช่ไหม